ออกมาไกล่เกลี่ยเรื่องรถนะครับ เพราะเมื่อก่อนก็ทำงาน ก็จำเป็นต้องใช้รถไปเอารถมาคันหนึ่ง ก่อนช่วงโควิดเนี่ย ทีนี้ตรงนั้นมันก็สบายสบายมันก็พอไปได้ที่โควิดมา รอบแรก ก็จบเลยถูกเลิกจ้างด้วยอัตโนมัติ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ ไอ้เราก็หาคนเดียวด้วย แฟนก็ ไปผ่าหลังมา ก็ทำงานหนักก็ไม่ได้ ทีนี้มันจำเป็นก็ต้องไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้เข้ารถก็หมื่นกว่า มันหนัก มันไม่ไหวเงินซึ่งเก็บสะสมมามันก็ ทยอยล่อลอยไปเรื่อยเพราะมันไม่มีรายได้เข้าใช่ไหมฮะ ครอบครัวก็อยู่ไม่ถูกเลย มัน วุ่นวายกันไปหมด มันคิดไม่ออกอ่ะ ซึ่งจะไป กู้หนี้ยืมสินใครมันก็ยากยากมากๆ ไม่คาดคิดไง ไม่คาดคิดว่า จะลดได้มากขนาดนี้แต่จริงๆผมก็คิดว่าเอ๊ะคงจะลดให้ประมาณสักไม่เกิน50,000ทีนี้พอมามันเกินคาดเนี่ยจาก200,000มาเหลืออยู่50,000ก็ดีมาก ก็ดีใจ <laughs> ดีใจและดีใจมากๆ โล่งเลยโอ้ยโล่งมากๆเลย ยกภูเขาออกจากอกเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องเครียดต่อทีนี้ได้ ทำมาหากินกันต่อไป ฝากขอบคุณก็น่าจะเป็นพระท่านนายกอะเนาะ แล้วก็รัฐมนตรีสมศักดิ์ใช่ไหมโอ้ดีมากๆเลยโครงการนี้ขึ้นมา ช่วยได้เยอะช่วยผ่อนคลายได้เยอะมากๆขอบคุณครับขอบคุณงานนี้มากๆเลยฮะที่เกิดขึ้น ให้ ประชาชนอย่างผมได้ คล้ายๆประสบความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งในการปลดหนี้เนี่ยขอบคุณจริงๆครับสำหรับงานนี้ครับครับผมครับ